สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับช่องตูมตามสิทธิสาทครับผม มื้อนี้อีแม่ชวนไปเอาฮังมิ้มครับ ลาวสิพาไปเอา ผมแบกไม้สาวไปเพิ่นบ่กล้าเอาครับ อีแม่สิเอาให้เบิ่งมื้อนี้ ลาวสิเอาจั่งใด ตามครับผม แม่เจ้าเห็นฮังมิ้มอยู่ไส เอาบ้านเห็นนี่ดิ อีพ่อเป็นผู้ว่าเห็น กกผะมัง อยู่นี่ติเด้อ
เดี๋ยวกูสิพาไป
ไปครับ เซียนใหญ่ กกผะมังอยู่ไสล่ะแม่ คือมีแต่กกยูคา ไปครับ ไป ไป เนี่ย ใกล้ฮอดไปแล้วนี่ คือยังมีแต่ย่างบูไป นี่บ่ กกผะมังนี่บ่ แม่นบ่ มันมีหลายต้นนี่ นั่น พุ้นมันอยู่สูงอยู่นั่น ทางนั้น เห็นแล้ว เห็นแล้ว พุ้น ไม้สาว ไม้สาวก็คือสิ เออ จังเบิ่งฮังนี่ คือเดี๋ยวฮังนี่ก่อน ฮังสูงก่อนบ่ ครับ
สาวถึงบ่
ถึง พุ้นอยู่ปลายเลยดิ พุ้น เห็นบ่ เห็นบ่พุ้น อยู่ปลายต้น ต้นหยังก็แม่ ต้นผะมังดิ นี่อยู่ปลายกกผะมังฮังหนึ่งครับ เนี่ยครับ เฮาย่างมาอีก มาพ้ออีกแล้วฮังหนึ่งพี่น้อง ฮังนี่อยู่ต่ำๆ นี่ นี่ฮังนี่อยู่ต่ำๆ นี่ห้อยอ่อนโตนอยู่ เดี๋ยวสิเอาจักหน่อยเนี่ย เขาเอิ้นมิ้ม มิ้ม มิ้ม ปูปลา ไปหาเขี้ยใหม่ ได้แล้ว เขี้ยนาง จะไปมัดเกี่ยวใส่ไม้สาว เพื่อทำการต่อยครับ ต่อย
เกี่ยว
ห่วย มันบ่เข้าติเดี๋ยวนี้
มันเกี่ยวไปเกี่ยวหาได้เลย
ห่วย นี่เขี้ยนาง มัดเกี่ยว ก็เอาเลยดิ
เอา เอา ขึ้นมาได้เนาะ
ถึงว่าไม้สาวเฮานี่
เรียกว่าสิถึงบ่ถึง ออกมาเพิ่นกัน
ถึงบ่ เด้ขึ้นเบิ่ง สุดแล้ว โอ้ อยู่ปลายไม้ เกี่ยว ไม้สาวว่าถึงเลยขึ้นเอา
ของานน้ ไปลงละมาเด้อ
ค่อยๆดึงดิ
เออ มันมีแหนงน้อยๆดอกนั่นเด้ไปนั่น
เออ
น้ำบ่แตกแล้วมีจ้า
มันอยู่สูงครับมันเอาอะไรพุ่น ขึ้นไปต้อยลงมาหัวเธอเลยเบ้ยเป็นไงบ่ขาดยังมาดึงถึงงานพอดี นี่ เก็บไปแล้วหนึ่งห้าง
เมื่อย
ตำ ให้เมีย เป็นผู้เอา ไอ้เดี๋ยวนี้ มีแต่ห้างเดียวนี่แหละจะห้างอะไรอีก นี่ อย่าง
มันออกไป
บัว ยังคือเก่าอยู่
มัน
เกี่ยวบ่เข้า ไอ้เดียว นี่ครับสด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 
นี่จังซี่แหละมึงว่า
พี่น้องสดสด ไตอยู่แบบอยู่แม่มัน ภารกิจของเราเหมือนกับสำเร็จครับผมได้พอสิมาเอาห้างหนึ่งได้สองห้างเลย เนี่ย ของแท้เลยครับ ได้สองห้างแล้วที่แรกบาดีพ่อเดี๋ยวยางมาก มาพ่ออีกแล้วนี่บานนี่ห้างบักใหญ่เลย เบิ่งพุ่น โอนต้นเลยครับโอนต้น บานนี้ห้างไง แม่น้องเขาละบาน ห้างที่สามห้างไง นี่แม่มาแล้วจีก้อยเองมานะ ยกขึ้นไปอีกถึงบ่เจ้าบ่ถึงคือเก่า
เอา
โอ้ย เออดึงรถ ขาดพอดีเลย
มันบ่ถือสายเนาะ
ขาดแล้ว
มันถือโคกเดียว มันถือสายเลย เอาหมด ดังมันนะยังบ่
ยังอยู่ ไอ้ด่างบักใหญ่เลย
โอ้ยหัวน้ำเนาะ หวานคัก คักเลยคักเลย
เสียบ่ได้เกี่ยวบ่เข้า เคลียร์แม่มันออก ฮังบักใหญ่เลยฮังนี่ แม่นความละวายดี หมู่เฮาไปพ้อฮังน้อย เดี๋ยวฝึกไปบายมัน เอาไม้เขี่ยออกมา
สูงอ่ะ
สำหรับภารกิจของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ว่าสิมาเอาฮังเดียวเด้มื้อนี้ พ้อสามฮัง ได้ทั้งสามเลย
เอาง่ายคักเอาง่ายคักมันนิ่มหัว
กลับบ้านบาดนี้ เพื่อว่าสิได้เทิงหูเทิงมือบวมหมด แต่บ่ปากก็สิเพิ่นว่าห้ามปากครับ เพิ่นว่าห้ามปากว่าซั่น
มันปากอะไรแรงกว่านี้
<laughs> ปากมันฮ้ายแฮงกว่านี้มันฮ้ายปะนะ เพิ่นว่าห้ามปากอยู่ซื่อๆว่าซั่นครับ ครับสำหรับภารกิจการหาฮังมิ้มมื้อนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ได้อยู่สามฮังครับผม ส่วนสิได้ก็เทิงหูเทิงมือกันก็บวมเบิด ครับ การหาอยู่หากินของภาคอีสานเฮา จั่งใดก็ฝากติดตามช่องผมเลยนะครับ ช่องตูมตามสิทธิสาท เดี๋ยวว่างๆสิ cover เพลง มีเพลงให้ฟังครับผม มีคลิปนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ้าว่างผมก็สิมาเฮ็ดลงครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ